ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอน้อมระลึกถึงคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอ โบราณว่าเป็นดอกไม้ผี ตำนานอาถรรพ์ว่านนางอั้ว ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟัง ข้อมูลเรื่องเล่าที่ทางช่องของเรานำมา ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล เป็นปัจจตังรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งบางอย่างไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ โบราณว่าเป็นดอกไม้ผี ตำนานอาถรรพ์ว่านนางอั้ว กับตำนานดอกขูลู และดอกนางอั้ว ก่อนที่เราจะได้ทำความรู้จักกับว่านนางอั้ว เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินตำนานเรื่องราวจากวรรณคดี เรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของความรักอมตะของสองหนุ่มสาว ที่จบลงด้วยความเศร้า จนมาเป็นที่มาของชื่อว่าน หรือกล้วยไม้ดอกเล็กๆ ที่มีความสวยงาม โดยมีอยู่สองตำนาน เรื่องก็มีอยู่ว่า ตำนานที่หนึ่ง ในตำนานเล่าว่ามีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านโคกง และมีอีกหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านทุ่งมน สองหมู่บ้านนี้อยู่ติดกันค่ะ รักใคร่สามัคคีกันดี มีสองครอบครัวที่เป็นเพื่อนฮักเพื่อนแพงกัน เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน ทางอีสานจะเรียกว่าเป็นเสี่ยวกันนั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวนี้แน่นแฟ้นจนขนาดที่ว่า ได้สัญญากันไว้ ถ้าใครมีลูกชาย จะให้เป็นเพื่อนกัน ถ้าหากฝ่ายหญิงเป็นผู้หญิง จะให้แต่งงานกันโดยไม่มีเงื่อนไข อยู่มาวันหนึ่ง นางกาสี ผู้ที่อยู่บ้านโคกกง มีสวนส้มกำลังสุกเหลืองอร่าม ส่วนฝ่ายบ้านทุ่งมน เกิดอยากกินผลส้ม เลยชวนพวกมาขอผลส้มกิน แต่ว่านางกาสีหวงไม่ยอมยกให้ เพราะสาเหตุนี้ล่ะค่ะ จึงเกิดผิดใจกันระหว่างเพื่อน ถึงขั้นเลิกคบค้ากันเลย ขนาดว่าจะไม่ให้ลูกหลานคบค้าสมาคมกัน แล้วก็เกิดความแค้นใจกันมาก จวบจนเวลาผ่านไปจนถึง 18 ปีต่อมา ฝ่ายนางกาสี มีลูกชายชื่อขูลู ส่วนอีกฝ่ายมีลูกสาวชื่อนางอั้ว ทั้งสองเกิดรักใคร่ชอบพอกัน โดยที่ไม่ฟังคำคัดค้านจากฝ่ายพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเลย แม้แต่น้อย พ่อของนางอั้วกลัวลูกสาวไปปล่อยตัวปล่อยใจจนเกินงาม ให้ฝ่ายขูลู วันหนึ่งเลยออกอุบายให้นางอั้วแต่งงานกับขุนลาง ซึ่งเป็นหลานเจ้าสัวมหาเศรษฐีปล่อยเงินกู้ ผู้กว้างขวางแล้วก็ชอบเอารัดเอาเปรียบผู้คนในหมู่บ้านทุ่งมน ณ ขณะนั้น วันหนึ่งขุนลางกับน้าชายได้ทวงเรื่องหนี้สินที่พ่อนางอั้วเคยหยิบยืมไป แต่ก็ไม่มีให้ ในที่สุดน้าชายของขุนลางบังคับให้นางอั้วแต่งงานเพื่อชดใช้หนี้ นางอั้วไม่ยินยอม เพราะมีใจให้ขูลูอยู่แล้ว จึงตัดสินใจในคืนก่อนเข้าพิธีแต่งงาน1 วันกับขุนลาง ก็ได้มอบกายมอบใจให้ขูลู จากนั้นก็ได้ตัดสินใจลาโลก พอขูลูรู้ข่าวการเสียชีวิตของนางอั้ว ทำการลาโลกตามนางอั้วไป ตำนานที่สองเล่าว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ท้าวขูลูเป็นโอรสเมืองกาสี และนางอั้วเป็นธิดาของเมืองกายนคร ทั้งสองเมืองเป็นเพื่อนกัน และได้ให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าฝ่ายใดได้ลูกชาย ลูกสาว ก็จะยกให้แต่งงานกัน ท้าวขูลูกับนางอั้วเคี่ยมเกิดปีเดียวกัน แล้วเมื่อเจริญเติบโต นางอั้วเคี่ยม มีความงดงามมาก ความสวยงามของนางอั้วนี่แหละค่ะ จึงได้เลื่องลือไปทั่วหัวเมืองต่างๆ จนไปถึงขุนลาง ซึ่งเป็นของเขากำ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ยังไม่เจริญเท่าใดนัก ต่อมาเมื่อขูลูเจริญวัย อยากมีคู่ครอง ก็ได้ลาบิดามารดามายังเมืองกายนคร แล้วได้มีใจต่อนางอั้วเคียม ท้าวขูลูประทับอยู่เมืองกายนครระยะหนึ่ง แล้วก็ได้ลากลับเมือง เพื่อส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอ ในขณะเดียวกัน ขุนลางหัวหน้าเผ่าชนภูเขาก็ได้ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอนางอั้วเคียม พระมารดาของนางอั้วเคียมก็ได้รับปากตกลง สาเหตุก็เป็นเพราะว่า แม่ของนางอั้วไม่พอใจแม่ของท้าวขูลู ซึ่งเป็นเพื่อนกัน เป็นเพราะว่าเมื่อสมัยตั้งครรภ์ของนางอั้วเคียม นางได้ไปเที่ยวอุทยานของเมืองกาสี เมื่อเห็นผลส้มเกลี้ยงก็อยากกิน แต่มารดาของท้าวขูลูไม่ให้ อ้างว่าส้มเกลี้ยงไม่สุกดี จึงทำให้นางน้อยใจ แล้วตัดความเป็นเพื่อนกัน นางอัวเคียมทราบว่ามารดารับปากการสู่ขอของขุนลาง นางอั้วก็เสียใจและไม่ยอมรับ ส่วนทางฝ่ายท้าวขูลูได้บอกบิดามารดามาสู่ขอนางอั้วเคียม แต่แม่สื่อของขูลูนำสินสอดมาสู่ขอ ในครั้งแรก มารดานางอั้วเคียมไม่ยอมตกลง อ้างว่าตกลงกับขุนลางไว้ก่อนแล้ว ท้าวขูลูก็ขอให้แม่สื่อมาขอนางอั้วเคียมอีกครั้งหนึ่ง และได้พูดทวงสัญญาคำมั่นที่จะให้บุตรธิดาอภิเษกสมรสกัน แต่มารดาของนางอั้วเคียมก็ได้กล่าวถึงความโกรธเมื่อครั้งที่ต้องการจะกินส้มเกลี้ยง จึงคืนสัญญาทั้งหมดและได้ทำพิธีเสี่ยงทายสายแนนว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่ ก็พบว่าทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันแต่ต้องตายจากกัน ฝ่ายขุนลางก็ส่งคนมาทาบทามเพื่อกำหนดวันอภิเษกสมรส เมื่อข่าวกำหนดงานแต่งงานถึงหูอ้วเคียมทำให้นางเศร้าโศกเสียใจ นางจึงสั่งนางทาสาไปเชิญท้าวขูลูมาพบนาง ฝ่ายมารดาอ้วเคียมทราบว่าธิดาได้ลักลอบพบกับท้าวขูลูที่สวนอุทยานของนาง จึงโกรธมาก จึงด่าว่านางอ้วเคียมว่านางไปเล่นชู้ นางเสียใจมาก จึงได้ทำการลาโลกไปที่อุทยานแห่งนั้น เมื่อทราบความถึงเจ้าเมืองและพระมารดาต่างก็โศกเศร้าเสียใจ และได้นำร่างของนางมาบำเพ็ญกุศล ฝ่ายขุนลางรู้ก็ถูกธรณีสูบในคราวเดียวกัน แล้วเมื่อท้าวขูรูทราบถึงการเสียชีวิตของนางอ้วเคียม ก็เกิดความเสียใจตรอมใจและได้ลาจากโลกนี้ไปเพื่อตามนางไปนั่นเอง ความเศร้าเข้าปกคลุมทั้งสองนคร ทิฐิมานะของนางพญาแม่ไม้แห่งเมืองกายนครทำให้เกิดโศกนาฏกรรมร้ายแรงในครั้งนี้ เพราะความรู้สึกผิดและอาลัยรักในตัวลูก พระนางจึงคลายทิฐิแล้วยินยอมตามคำเชิญชวนของพระสหายเก่า เมื่อต่างฝ่ายต่างสูญเสียบุตรธิดาอันเป็นที่รักไป ในคราวเดียวกันนั่นเอง จึงทำให้พ่อแม่ของทั้งสองลดทิฐิมานะอันแรงกล้าลง และกลับมาเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แล้วพร้อมกันทำพิธีฝังศพที่เขตชายแดนระหว่างสองเมือง โดยทำการเผาศพทั้งสองพร้อมกัน และสร้างพระธาตุบรรจุอัฐิทั้งสองไว้ณที่แห่งนั้น เพื่อให้ทั้งสองได้อยู่คู่กัน เป็นพยานแด่ความรักอันซื่อสัตย์ของชายหญิงคู่นี้ ส่วนแม่พญาและไพร่ฟ้าราษฎรของสองนครนั้น ก็ได้กลับมารักใคร่สามัคคีปรองดองกันดังเดิม ทั้งยังร่วมกันสร้างถนนขึ้น เพื่อให้คนทั้งสองเมืองนี้ ได้เดินทางไปมาสู่กันได้อย่างสะดวก เล่ากันว่า หลังจากที่คนสองคนได้เสียชีวิตไปแล้ว ดวงวิญญาณก็ได้ไปพบกันบนสวรรค์ตามบันดาลของพระอินทร์ ว่ากันว่าตอนที่ท้าวขูลูกับนางอั้วอยู่ร่วมกันนั้น จะปรากฏเป็นรูปรุ้งกินน้ำที่มีสีสันสวยงามบนท้องฟ้า ส่วนเศษเถ้าอัฐของท้าวขูลูกับนางอั้วนั้น ได้เกิดเป็นดอกกล้วยไม้ดิน ที่มีรูปร่างสีสันสวยงามดอกเล็กๆ ซึ่งมีสองชนิด มีทั้งสีขาวม่วงอมชมพู และสีขาว ที่ขึ้นมาในบริเวณที่เผาศพ อวดโฉมชูช่อให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้พบเห็น ซึ่งนั่นก็คือดอกขูลู และว่านนางอั้ว โดยดอกขูลูเป็นตัวผู้ และดอกนางอั้วเป็นตัวเมียนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตำนานของที่มาของว่านนางอั้วตีนกบค่ะ ว่านนางอั้วตีนกบ ว่านนางอั้วตีนกบนั้นเป็นกล้วยไม้ดิน ดอกสีขาว มีความสวยงาม ดอกมีกลิ่นหอม ถือเป็นกล้วยไม้ป่าที่พบหาได้ยากมาก และกำลังเหลือน้อยเต็มทีในปัจจุบันนี้ค่ะ ว่านนางอั้วมีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า นางกราย นางอั้ว ว่านนราช ว่านนาคราช เอื้องตีนกบ เอื้องนางกาย หรือเอื้องเสาวนาค่ะ ลักษณะของว่านนางอั้ว ว่านนางอั้วนั้นเป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดินคล้ายขอมหัวใหญ่ มีขนาดใหญ่ เป็นกล้วยไม้ดินที่มีการเจริญทางด้านข้างด้านเดียว หรือเป็นกล้วยไม้ที่มีหัวหรือเหง้า และส่วนทอดเลื้อยหรือไหล เมื่อต้นเจริญเติบโตเต็มที่ สามารถแตกต้นใหม่ หรือหน่อใหม่จากโคนกอ หรือตามข้อได้ มีลำต้นสูงได้ถึง 1.5 เมตรค่ะ ใบเป็นสีเขียว เป็นรูปรีถึงรูปใบหอก หรือแกมรูปไข่กลับ ยาวประมาณ 4-18 เซนติเมตร ออกเรียงสลับ ใบเรียงเวียนรอบต้น 6-10 ใบค่ะ ส่วนดอกจะมีสีเขียวอมขาวหรืออมเหลือง ออกเป็นช่อ ตามข้อใกล้ปลายยอด ดอกย่อยจะมีประมาณ 5-7 ดอก กลีบปากเป็นสีขาว ขอบกลีบสองข้างหยักเป็นริ้ว แฉกกลางแคบเรียว ดอกเมื่อบานเต็มที่จะกว้างประมาณ 6-8 เซนติเมตร ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เมื่อมีดอกบานพร้อมกันจะดูสวยงามมากค่ะ ดอกออกช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคม ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีค่ะ ว่านนางอั้วถือเป็นกล้วยไม้ดินฤดูเดียว เจริญงอกงามและให้ดอกเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้นค่ะ ต้นกล้วยไม้ดิน กล้วยไม้ดินในสกุลอั้วนั้นนะคะ มีมากกว่า 3-4 สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นะคะจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสีของดอก ลักษณะของดอก และอ้วตีนกบนั้นก็มีแหล่งพบได้ในประเทศไทยหลายจุด และในพื้นที่เอเชียเขตร้อนทั่วไปค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ตามป่าผลัดใบ ป่าดิบเขาค่ะตามความเชื่อนะคะ คนอีสานโบราณ สมัยก่อนมักไม่นิยมนำดอกไม้เหล่านี้มาปลูกไว้ในบริเวณบ้านค่ะ เพราะเชื่อว่ามันเป็นดอกไม้ผี ดังในนิทาน ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีใครสนใจ หวงแหน หรือขยายพันธุ์ไว้ค่ะ ซึ่งเพราะสาเหตุนี้นะคะ อาจทำให้ในสมัยก่อน พื้นที่ราบโล่งทั้งหลาย ตามชนบทในภาคอีสานนะคะ มักจะมีดอกขูลู แล้วก็ดอกนางอั้วเกิดขึ้นอยู่มากมายในอดีตค่ะ ปัจจุบันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ทำให้กล้วยไม้ป่าเหล่านี้นะคะ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ แทบจะสูญพันธุ์ลงไปอย่างน่าใจหาย ผู้ที่รักต้นไม้ รักธรรมชาติ รักว่านมงคล อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เหลือมรดกล้ำค่าทางวรรณคดี ที่มีคุณค่าของไทยอีกอย่างหนึ่ง ไว้ให้ลูกหลานเราได้รู้จักแล้วก็สืบทอดต่อไปค่ะขอขอบคุณที่มาจากคมชัดลึก เพจครูบ้านนอก .com ไทยรัฐ เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็ได้รับชมเนื้อหานี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ